สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาอยู่ที่ย่านชิบูย่าอีกครั้งนะฮะ การที่มาในที่ต่างๆนะฮะคนที่ไม่มีไอเดียนะฮะมีคนบอกว่าเฮ้ยอย่าไปใช้เงินในต่างประเทศเงินในประเทศไทยก็ใช้ในประเทศไทยดีกว่าผมจะบอกนะว่าคนที่คิดแบบนี้นะฮะจะมีโอกาสที่เจริญยากแล้วก็จะประสบความสำเร็จยากนะครับผมบอกเลยฮะเพราะอะไรครับเพราะถ้าเรามาต่างประเทศเราจะมีไอเดียต่างๆมากมายเราสมมติเราใช้เงินค่าเครื่องบินไป สองหมื่น ค่าที่พักอีก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งแต่เราได้ไอเดียกลับมาเป็นล้าน มาดวนง่ายๆเลยฮะ <coughs> ผมเดินทางมาเนี่ยการถ่ายทำรายการทีวีการทำอะไรเนี่ยจะเห็นอะไรดีๆที่มากกว่ามาดูนี่ฮะแค่นี้ก็ต่างกันแล้วพี่เพื่อนๆดูนี่ฮะนี่อาจจะถ่ายยากหน่อยครับ <coughs> มีการ training วิธีการ ใหม่ๆนะครับการ training ใหม่ๆนี่คืออะไรฮะเขาบอกว่าการ นี่คือการป้ายโฆษณาใหม่นะเพื่อนๆนี่เราถ่ายอยู่ในย่านนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน <coughs> บอกว่าอะไรฮะนี่คือการ training พิเศษก็คือ training อะไรฮะ training แบบนะฮะ training แบบนะฮะเอ่อ <coughs> training แบบนั้นนะฮะคล้ายๆกับเอ่อยังไงอ่ะให้ทาง นะฮะออกกำลังกายโดยไม่ใช้นะฮะใช้ออกซิเจนน้อยเพื่อนๆออกกำลังกายโดยใช้ออกซิเจนน้อยนั่นหมายถึงอะไรครับถ้าใช้ออกซิเจนน้อยนะฮะแล้วถ้าบ้านเรามีจะเป็นไงจะดีไงเขาบอกว่าเหมือนกับเราขึ้นไปนะฮะบนเขา นะฮะมีออกซิเจนน้อยจะทำให้เซลล์เราเนี่ยนะฮะนี่เห็นไหมขึ้นไปบนเขาเนี่ย เหมือนกับเราอยู่บนเขาแล้วเราใช้ออกซิเจนน้อยเซลล์เราจะนะครับเผาผลาญมากกว่าเดิมทำให้เราผอมลงและเม็ดเลือดก็อธิบายถึงเม็ดเลือดนะฮะ <coughs> อธิบายถึงเม็ดเลือดเนี่ยนะฮะ <coughs> อธิบายถึงเม็ดเลือดเนี่ยนะฮะเม็ดเลือดของเราเนี่ยนะฮะ เอ่อ มันทำให้นะเมื่อมีเซลล์มีออกซิเจนน้อยเนี่ยทำให้เส้นเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นเส้นเลือดฝอยเพิ่มขึ้นจะทำให้ร่างกายเรานะฮะมีเส้นเลือดมากขึ้นออกซิเจนก็จะไปเลี้ยงร่างกายเราผิวพรรณก็จะสวยขึ้นและร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยแล้วก็จะผอมลงด้วยนะครับแล้วลองคิดดูให้ว่าการออกกำลังกายแบบนี้นะฮะ ใน ใน ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีนะฮะแล้วประเทศญี่ปุ่นเขามีแล้วนะฮะเป็นไอเดียใหม่ก็บอกว่าการฝึกคนออกกำลังกายใน ในการออกกำลังกายที่นะฮะ บนเหมือนบนเขาแต่มาฝึก ออกกำลังกายโดยใช้ออกซิเจนน้อยๆแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อออกซิเจนน้อยเราไม่ต้องขึ้นเขาแต่ออกกำลังกายในเมืองทำให้นักกีฬาเนี่ยเก่ง แข็งแรงกว่า ใช้ออกซิเจนน้อยกว่าแต่มีการเผาผลาญเยอะกว่าเซลล์มีการสร้าง นะฮะเส้นเลือดได้เยอะกว่านั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงเพื่อนๆถ้าเรามาเปิด ร้านอาหารถ้าเรามาเปิดร้านยิมเปิดโรงยิมเปิดอะไรก็แล้วแต่สร้างความต่างจากไอเดียพวกนี้ นะฮะเราก็จะชนะกับคนอื่นเฮ้ยเราอยากเปิดร้านกาแฟคุณก็เปิดร้านกาแฟแบบธรรมดาแต่ถ้าคุณมีไอเดียจากต่างประเทศร้านกาแฟที่แตกต่างจากต่างประเทศ <coughs> นะหรือไอเดียที่แตกต่างจะเป็นร้านซูชิจะเป็นรถหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราแค่นะถ้าอยากประสบความสำเร็จเราแค่เอานะฮะ สิ่งที่เคยประสบความสำเร็จมาจากต่างประเทศมาใช้แค่นั้นเองนะฮะที่ถึงบอกไงว่าเฮ้ย มีมีสมัยก่อนมีการรณรงค์บอกว่าใช้เงินในประเทศอย่าไปใช้เงินนอกประเทศนี่ผิดนะฮะ พวกพวกญี่ปุ่นพวกอเมริกาเนี่ยนะฮะ <coughs> เวลาเด็กเนี่ยจบมหาลัยเนี่ยเขาบอกให้ออกไปเดินต่างประเทศเพื่ออะไรครับเพื่อจะไปเห็นไอเดียใหม่ๆครับ เมื่อไปเห็นไอเดียใหม่ๆเนี่ยทำให้เรานะฮะเจอของดีที่ที่แตกต่างจากคนอื่นมากเลยนะฮะ เคยเห็นไหมฮะการออกกำลังกายแบบแบบใช้ออกซิเจนน้อยมีอย่างนี้ไหมฮะนั่นนั่นก็คือเป็นไอเดียใหม่ๆที่เรายังไม่ได้เคยเห็น ควรจะออกมานอกประเทศฮะ คิดไว้นะฮะว่าเฮ้ยประหยัดเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าประหยัดให้ถูกถูกทางถ้าเราประหยัดในการ ประหยัดค่าเครื่องบินประหยัดไม่ออกไปดูโลกภายนอกเราจะไม่เห็นไอเดียภายนอกครับถ้าเราได้ไอเดียภายนอกได้ยังไงหนึ่งในนั้นก็คือการ ออกมาดูโลกภายนอกครับผมก็เหมือนกันฮะ เดินทางบ่อยก็จะเห็นโอกาสได้เยอะกว่าคนอื่นนั่นก็คือธุรกิจ Time Machine ผมบอกบ่อยๆนะครับ Time Machine คือเครื่อง นะฮะเราขึ้นเครื่องไปโลกอนาคตไปนอกประเทศไทยเนี่ยมี ที่ประเทศนี้เขาทำอะไรอยู่ประเทศนี้เขาทำอะไรอยู่นะผู้ประสบความสำเร็จของคนทั่วโลกเนี่ยไปเอาของจากต่างประเทศมาขายในประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าเป็นบิ๊กซีหรือเป็นมือถือ ห <coughs> รือวิธีการบริหารประเทศนะฮะพูดถึงเรื่องที่ดินวันก่อนก็เหมือนกันผมเคยเล่าจำได้เพื่อนๆ เมื่อประมาณห้าปีหกปีก่อนเนี่ย <coughs> ประเทศไทยคนต่างคนต่างประเทศห้ามซื้อที่ดินนะฮะเพราะกลัวรัฐบาลกลัวหรือคนไทยกลัวว่าคนต่างประเทศซื้อที่ดินแล้วจะครองครองเมืองในประเทศไทยแต่นี่ผิดครับผมก็เคยเล่า <coughs> ก็เลยทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงนะฮะเล่าในคลิปแล้วมีคนแชร์เข้าไปพูดถึงเรื่องอะไรครับคนต่างประเทศซื้อที่ดินไปเลย เวลาเขาซื้อที่ดินแล้วเขาไม่สามารถพัฒนาที่ดินปล่อยที่ดินร้างเฉยๆจะโดนเก็บภาษีแพงๆเพราะใช้ระบบแบบญี่ปุ่นใช้ระบบแบบต่างประเทศซื้อที่ดินไปเลยพอซื้อไปเกิดอะไรขึ้นครับ พอซื้อไปเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่สามารถพัฒนาที่ดินได้ก็ต้องจ่ายภาษีแพงๆภาษี ก็เงินก้อนใหญ่ๆคนต่างประเทศซื้อที่ดินในประเทศไทยจ่ายเงินค่าภาษีไปไงเอาเงินภาษีไปจ่ายให้รัฐบาล รัฐบาลมีเงินเยอะได้ภาษีเอามาเอามาพัฒนาประเทศนะฮะ เงินจากใครเงินจากต่างประเทศ <coughs> เงินจากใครเงินจากคนต่างประเทศเงินจากใครเงินจากคนต่างชาติแล้วเป็นไงปล่อยให้มันซื้อที่ดินดินะพอซื้อที่ดินแล้วเป็นไงฮะ พอซื้อที่ดินได้ ถ้าเขาไม่มีปัญญาบริหารไม่มีปัญญาในการจ่ายจ่ายภาษีก็ยึดที่ดินคืนดิยังไงที่ดินก็เป็นของประเทศไทยอยู่ดีเห็นไหมฮะ มันมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราแล้ววันนั้นตอนที่ประมาณ ห้าหก ปีก่อนผมบอกว่าขายที่ดินซื้อที่ดินดิมันก็มีคนบอกว่า <coughs> คนหลายคนนะคนไทยบางคนนะคนสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนดีนะคนไทยมีบางคนบางส่วนนะที่บอกว่า <coughs> นะที่บางส่วนบอกว่า บอกว่าไงฮะ เป็นไปไม่ได้หรอกประเทศไทยเป็นไปไม่ได้หรอกประเทศไทยเป็นไม่ได้หรอกนะที่จะนะเอ่อ <coughs> จะทำแบบนั้นได้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็ยินดีด้วยเพราะอะไรครับถ้าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้คุณจะไม่ลงมือทำนะเมื่อไม่ลงมือทำก็ไม่มีผลลัพธ์ครับแต่คนที่คิดว่าเป็นไปได้ครับเขาจะลงมือทำเมื่อลงมือทำก็มีผลลัพธ์มากกว่าเช่นอะไรครับผมบอกบ่อยๆเครื่องบินนะฮะมีคนบอกว่าสมัยก่อนนะเครื่องบินลอยไม่ได้บินไม่ได้เหล็กลอยฟ้าไม่ได้ก็เป็นไม่ได้ถ้าไม่มีใครทดลองเอาเหล็กลอยฟ้าจะเป็นเครื่องบินในวันนี้ไหมฮะ ทุกอย่างนะเป็นไปได้แต่เรา คนที่สิ่งที่มันยังมีไม่มีในโลกนี้ทุกอย่างเป็นไปได้หมด สิ่งที่ไม่มีในโลกนี้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดแต่นะฮะ เรา คิดว่าเป็นไม่ได้เพราะมันไม่เคยมีมาก่อน <coughs> คุณจะเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ตาม นะคนที่เป็นคนสำเร็จคือคนผู้ตามเพื่อนๆฝากแชร์นะฮะฝากแชร์ครับเพราะสิ่งที่ผมไปเรียนมาพวกนี้เราอาจจะไม่รู้กันนะฮะ <coughs> นะฮะคลิปเพราะคลิปนี้เป็นเป็นคลิปที่นะฮะแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักอะไรครับรู้จักธุรกิจ Time Machine หรือไอเดีย Time Machine ครับ ไอเดีย Time Machine นี่คืออะไรครับไอเดียที่นะฮะ ที่คนอื่นยังไม่เคยทำมาก่อนไอเดียที่คนอื่นยังไม่ทำเป็นไงฮะก็ไม่ต้องมาแข่งกับคนอื่นครับ เมื่อมีการแข่งกับคนอื่นคุณก็ได้คนเดียวนะครับจำไว้ครับไม่ต้องเป็นที่หนึ่งแต่คุณเป็นหนึ่งเดียวที่หนึ่งยากไหมฮะยากครับผมบอกบ่อยๆนะฮะที่หนึ่งเป็นไงฮะ ที่หนึ่งผมเคยบอกนะครับคุณเป็นนักฟุตบอลน่ะคนเด็กไทยอยากเป็นนักฟุตบอลล้านคนเป็นทีมชาติได้แค่สิบเอ็ดคนที่เหลือ เก้าแสนกว่าคน ไม่ได้เป็นฝันไม่ได้เป็นจริงความฝันที่ตัวเองคิดไว้อยากเป็นนักฟุตบอลเป็นไม่ได้ครับ <coughs> เพราะคุณแข่งกันเยอะคุณอยากเป็นหมอไหมคู่แข่งเยอะมากโควต้าเป็นน้อยมากคุณจะเป็นแอร์โฮสเตสไหมคู่แข่งเยอะคุณอยากจะเป็นอะไรนักบินคู่แข่งเยอะคุณอยากเป็นอะไรแล้วแต่นะ ล้วนแล้วแต่ <coughs> ความฮิตคุณอยากเป็นนักร้องไหมอยากเป็นนะล้วนแล้วจากการอะไรฮะการแข่งขันกัน ล้วนแล้วจากการนะฮะตลาดเป็นคนตั้งขึ้นมาว่านะตั้งค่านิยมว่าเป็นหมอมันเท่ตั้งค่านิยมว่าเป็น อะไรอ่ะ เป็นนักกีฬาเท่เป็นนักร้องเท่ตั้งค่านิยมแต่คนที่มีความสามารถนะฮะเท่านั้นถึงจะเป็นได้ถ้าคุณไม่ได้มีความสามารถเก่งพอคุณจะเก่งคุณจะเป็นยาก นะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปแข่งเราไปหางานที่คนอื่นยังไม่มีนั่นคือธุรกิจ Time Machine ที่ผมเล่าให้เพื่อนฟังนะธุรกิจ Time Machine ก็คือสิ่งที่คนอื่นยังไม่มีนะที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นี้คนที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามานะผมพูดใหม่นะ <coughs> ตอนนี้ตะกี้นี่เขามีการเปิดยิมเล่นแบบไหนฮะยิมถ้าคุณเพื่อนๆเปิดยิมนะฮะเปิดยิมธรรมดาก็ไม่มีคู่ก็มีคู่แข่งกันเยอะเลยแต่ถ้าคุณเปิดยิมแบบ ตะกี้เขาโฆษณาแบบไหนเพราะมาอยู่คุณมาเที่ยวในเมืองเห็นในเมืองผมพูดถึงเรื่องยิมนะฮะ <coughs> ยิมที่ออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจนน้อยเมื่อมีออกซิเจนน้อยนะฮะเซลล์เราก็รู้สึกว่าต้องอยู่รอดแล้วมันต้องพยายามเพื่อจะดูดออกซิเจนเยอะๆมันก็เลยทำให้เซลล์เราเนี่ยทำให้เซลล์เราเนี่ย เผาผลาญเยอะกว่าและที่สองคือเส้นเลือดจะเพิ่มขึ้นให้มันเยอะกว่าเส้นเลือดเพิ่มขึ้นทำให้ออกซิเจนลำเลียงได้เยอะกว่าร่างกายเราจะแข็งแรงกว่าแล้วลดน้ำหนักได้ดีกว่าแล้วก็เป็นคนที่นะฮะเป็นนักกีฬาที่มีพลังมากกว่านะฮะมีการ train แบบนี้ train น้อยกว่าแต่ได้ผลลัพธ์เยอะกว่าถ้าคุณเปิดยิมคุณจะชนะถูกไหมฮะในประเทศไทยยังไม่มีใครเปิดยิมแบบนี้ญี่ปุ่นเปิดก่อนเอามาทำที่ประเทศไทยโอ้โหรวยเลยนี่คือวิธีการครับ ผมถึงบอกไงว่าการออกมานอกประเทศและเป็นประเทศที่เจริญแล้วเรามาดูบ่อยๆเนี่ยคุณจะมีไอเดียต่างๆมากมายที่เรายังไม่เคยเห็นกันนะฮะถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์นะครับเป็นผมจะแนะนำธุรกิจ time machine ธุรกิจที่ไอเดียดีๆใหม่ๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องธุรกิจอย่างเดียว เกี่ <coughs> ยวกับเรื่องการเป็นอยู่การอยู่ในห้องเล็กๆแคบๆสามารถนะฮะทำยังไงให้รู้สึกว่าอยู่สบายนะฮะวิธีการเรียงห้องการจัดห้องอะไรต่างๆเนี่ยมันมีไอเดียเยอะแยะมากมายเลยนะฮะที่ ในเพจของผมนะฮะแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกันในเพจของผมที่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นกันนะจะมาแชร์ให้เพื่อนๆเมื่อเช้านี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าสนุกๆหลายเรื่องเป็นไอเดียใหม่ๆเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครับเดี๋ยวจะมีถ่ายรายการต่อนะตอนนี้พักเที่ยงก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกหน่อยนะครับขอบคุณครับฝากพี่ขอบคุณครับแล้วฝากแชร์กันนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นถ้ามีเวลาจะคุยกันอีกนะฮะบ๊ายบายเดี๋ยวจะไปดูไอเดียใหม่ๆให้กับเพื่อนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆอีกครับบ๊ายบายครับ